Zombie Apocalypse.
โต้ก้าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กับผมนายป๊อปแมน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ผมก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอ้มาถึงก็ลิ้นพันกันเลยว่ะโธ่เอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับ มาผมเข้ามาในเย็นๆมืดๆตอนนี้บางทีถ้าผมลงคลิปไม่ทันผมอาจจะลงพรุ่งนี้เช้านะครับอ่ะที่ผมเข้ามาผมก็จะมาตีแพ็คนี้นะครับ <laughs> ลองเปิดเข้าไปดูแล้วก็ดุเดือดอยู่นะครับมันแพ็คที่ต้องใช้ไดโนเสาร์บินหนึ่งตัวนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆสรุป rank ก่อนนะครับ สรุป rank ของผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank ทองนะครับ อยู่อันดับที่51นะครับ แล้วก็มีคะแนนอยู่ที่576นะครับแข่งจัดๆเลยว่ะ <laughs> ส่วนอันดับหนึ่งมี883นะครับ ไม่รู้ว่าจะตีสู้ได้เปล่าครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ แต่ผมก็ต้องตีสู้เพื่อที่จะไปยืนจุดสูงสุดนะครับ ไม่ให้จุดสูงสุดขอไม่ให้จุดสูงสุดอันดับหนึ่งของ Diamond หรอกเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่า ก็จะต้องตีเพื่อให้ไปอยู่ rank Diamond ให้ได้นะครับ Dominator นะครับ ต้องไปอยู่ rank นั้นให้ได้ครับ เพื่อที่เราจะได้ แบทคีแบทคีแบทคีโอ สเร <laughs> ประมาณนี้แหละ <laughs> เพลงเฮียอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> อ่ะไปเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ เข้าไปเล่นเลยดีกว่านะครับผม <laughs> แข็งจะจัด <laughs> โอเคหูเบาเสียงนะหูจะแตกแล้วเกิน วิ น้ำเราก็ใช้ไปหลายตัวแล้วนะ ดูสิ ดูสิ โอ้โห ไม่เย็นผมก็แอบเข้าแรงไปหน่อยหนึ่งนะครับผมก็จะเอาตัวนี้แล้วกันนะ ต้องใส่ skill ด้วยนะครับ เฮ้ยมันนกหมดเลยว่ะแล้วเราจะเอาน้ำไปทำไมวะเนี่ยสงสัยเราถ้าจะบ้านะครับ <laughs> เฮ้ยแต่เราต้องเอานกไปหนึ่งตัวนะโอเคเอานกไปหนึ่งเทอร์ซอร์ไปหนึ่งตัวนะครับ สัตว์ไดโนเสาร์ประเภทนกนะครับ เขาจะเรียกว่าเทอร์ซอร์นะครับ เรียกรวมๆไงรวมๆเผ่าพันธุ์คือเผ่าพันธุ์เทอร์ซอร์นะครับผมจะเอาตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เฮ้ยดูกินพืชเราสิไม่อุดมสมบูรณ์เลย ไม่ไหวแล้วไม่มีเลย ตัวที่มันจะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ผมดูไม่น่าไหวอะดูท่านะครับ เอาตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เฮ้ย skill เอาบ้านๆเลยดักๆกากๆไปเลย เอาเป็นเพิ่ม damage เอ้ยลด damage ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ เพิ่มเลือดตัวนี้ เพิ่มเลือดตัวนี้แล้วก็อันไหนอันหนึ่ง ให้คิดก่อน <laughs> เฮ้ยเพิ่ม damage ฝั่งเราดีกว่ามั้งผมว่าเพิ่ม damage ฝั่งเราดีกว่านะอ่ะ ลอย100,000เลยนะ <laughs> มาคิดว่าก็น่าจะสู้ได้อยู่นะครับ มั้งนะ <laughs> ต้องวงเล็บเลยโหเราเลเวล20มันเลเวล28นะครับ ลด damage กันแบบรัวๆเพิ่มเลือดตัวนี้นะครับ <laughs> แล้วก็เพิ่ม damage ฝั่งเราโอเค ตาฝั่งมันมั่งนะครับเพิ่ม damage ฝั่งตัวเอง ไปแล้ว เพิ่มเลือดอีกชิบหายจะจัด จาก 1,400 เป็น 1,700 เลย เพิ่ม damage โอ้ย ตายแล้วว่า ตายห่าแน่ <laughs> ผมจะป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่ป้องกันนี่เรียกว่าลอยน้ำแน่นอนนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เก็บ stack นะครับ ไม่คิดว่าจะล้มมันได้เลยนะครับไม่มีทาง ไม่มีปัญญา <laughs> ไม่มีปัญญาล้มอย่างแน่นอนนะครับเพราะ stack น้อยเกินไปนะครับมาเลยเพลาโดดอนของเรามันเจ๋งกว่าของนายอยู่แล้วของมันมี4ด้วยอ่ะ <laughs> อุ้ยมันโจมตีอย่างเดียวเลยอ่ะมันคิดว่า พลังลบทั้งเลือดทั้งพลังลบอะไรมันเหนือฝ่าจะจัดเลยนะครับ <laughs> ฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆฉันจะทำเพื่อพวกพ้อง นายเท่านั้นที่ต้องตายในสนามรบแห่งนี้ นี่ป้องกันได้ <laughs> มาเก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ทีเนี้ยมันกล้าโจมตีไหม โจมไหม โจมตี3เก็บไว้1โอ้โหมันเหมือนรู้ จิตใจมันมั่นคงเหลือเกินนะครับ <laughs> ทีนี้แหละฉันจะล้มนายได้ยังไง <laughs> ต้องถามตัวเองว่าจะล้มนายได้ยังไงอ่ะ1 2 3 4 5เลยเหรอต้องโจมตียัน5เลยนะครับแล้วก็ โอ้ป้องกัน1ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ไม่รอดแน่นอนนะครับเก็บไว้3ดีฝ่าให้เพื่อนนะครับเฮ้ยมันเก็บไว้เพื่อนตัวหลังด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> มันก็มี5สินะโอ้โหตัวนี้เลือดต้อง 1,700 อ่ะชิบหายจัดๆเลยมี5เลยนะครับ <laughs> มันเลย โจมตี5ไปแล้วผมแต่ก็ดีนะครับว่ามันไม่เหลือ stack ไว้นะมาวัดกันที่ตัวสุดท้ายของผมนะครับ โอ้โหลิงมีพลังโจมตีทั้ง400ก็ยังพอไหวอยู่นะครับ1 2 3เฮ้ยมันขาดหน่อยนึงอ่ะโอ้โหต้องโจมตียัน4เลยเหรอ ดูตัวสุดท้ายนี่500 500ก็น่าจะเหลือสัก300ป่ะ300ผมต้องป้องกัน1 2 3 6อ่ะป้องกัน2นะครับก็อยู่แล้วผมคิดไว้ ไม่นะฟาดเขาให้ มันขาดไปนิดนึง โอ้เหลือ200โอ้268นะครับ ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี <laughs> โจมตี2เก็บไว้2ด้วย <laughs> เก็บไป2เราโจมตี3 4 1 4 4 2 8 4 3 12ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับแต่ว่ายิ่งคูณ stack มาก damage ก็ยิ่งเยอะนะครับ มันถึงแล้วเนี่ยเห็นไหม ลุยเลย สู้ได้แน่โอ้ยมันเก็บไว้หนึ่งเองเจ้าโอเค กว่าจะล้มได้แต่ละตัว <sighs> ยากจัดจัด <laughs> แล้วกี่ยกวะเนี่ย กว่าจะผ่านไป1ยกนะครับก็เข้าไปเลยดีฟ่าเดี๋ยวมีเด็กเกเรนะครับเราก็ต้องใช้เทอร์ซอร์อีก1ตัวนะครับ ดูเลือดดูพลังลบของมันซะก่อน <laughs> เฮ้ยแต่เทอร์ซอร์เรามีเยอะไม่ต้องกลัวหรอกโถ่เอ้ย เอาเป็นตัวนี้ละกันนะ แต่ว่ากินพืชต้องแข่งแล้วนะถ้าไม่แข่งนี่เรียกว่าลอยน้ำชัวร์ <laughs> ดูมีเลือดดิโอ้โหต้อง 1,700 1,600ตายแล้วว่ะ เอาอันนี้ <laughs> ทำยังไงดีวะ จะทำยังไงถึงจะชนะนะครับเพิ่ม damage เพิ่มเลือด ลด damage <laughs> อ่ะต้องประมาณนี้แหละนะผมว่า เฮ้ยมันมีสลับการ์ดด้วยว่ะตัวสุดท้ายนะครับ ชิบหายแล้วตัวสุดท้ายสลับการ์ดนะทำไงดีวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าเอาชุดนี้ไปไม่ได้นะครับมันสลับการ์ดนะครับ ปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อน เอาเป็น เอาเป็น เฮ้ย เลือกยากอะ <laughs> เลือกยากสุดๆเลยอะก็มันมีลดเลือดด้วยอะชิบหายชิบหายจัดๆเลยอะ ลด damage หมดเลยก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็น ลดเลือดอะลดเลือดแล้วก็ลด damage ฝั่งนู้นแล้วก็เพิ่ม damage ฝั่งเรา เอางี้แหละ เฮ้ยต้องมีเทอร์ซอร์2ตัว ชิบหายแล้วต้องมี2ตัวนะครับ เทอร์ซอร์2ตัว คิดหนักเลยอะ <laughs> คิดหนักจะจัดเลยนะครับเทเลซอร์2ตัวนะครับ ไม่ได้พลังลบน้อยเกินไปนะผมคิดว่าพลังลบน้อยเกินไปนะผมจะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เอาไป <laughs> มาลุย <laughs> จะแพ้ก็แพ้เพราะกินพืชเราเนี่ยแหละสู้เขาไม่ได้นะครับ มาเลย เดี๋ยวมันจะสลับการ์ดคอยดูนะ <laughs> ลดมันให้หมดนะครับ โอเค อ่ะทำงานแล้วอ่ะทำงาน ลด damage อ่ะ เฮ้ยมันยังว่ะยังไม่สลับนะครับโอเคแสดงว่ามัน สลับแค่ตัวที่มันจะใช้นะครับโอเคโอเคโอเคตัวที่มันเจอด้วยนะครับ ผมจะ ป้องกันก่อนละกัน <laughs> <laughs> ดูท่าไม่น่าสู้ได้เลย โจมตี1นะครับ แสดงว่ามันเก็บไว้1นะครับ มันเก็บไว้1มันก็มี3ป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> นายยังล้มฉันไม่ได้หรอกไดโนเสาร์ฉันก็แข็งแกร่งเหมือนกัน หายแล้วตูมเข้าไปเหลือ400นะครับ ยังได้อีกทีหนึ่งนะ คราวหน้ามันมี3นะครับผมจะป้องกัน1 2แล้วเก็บไว้1แล้วกัน <laughs> มาเลยฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอก โจมตี1อย่างอยู่โอเค <laughs> แต่คราวหน้าผมต้องเก็บ stack ไว้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยโจมตี1พอครับ เฮ้ยมันเปิดโอกาสแล้วโจมตีด้วยอ่ะ แสดงว่ามันเก็บ stack ไว้หมดเลยนะมันมี6นะครับ ชิบหายแล้วโจมตี6แน่ๆผมเดา โจมตี6ตายผม แต่ก็เล่นง่ายขึ้นนะเพราะมันไม่เหลือ stack แล้วโอเคตัวนี้ไม่โดนลด damage นะครับ โดนไหมเดี๋ยวก็โดนนี่ไงโดน <laughs> โดนแล้วว่าโอเคก็ลด damage ลงไปนะครับแต่ก็ไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าเรามี stack เยอะนะครับ โอ้ถ้าไม่โดนลด damage นี่โจมตี2มันก็ไปแล้วนะครับ ป้องกัน1 2เดี๋ยวขอผมดู damage มันก่อน400ฝ่าเลยเหรอ2 3นะครับแล้วเก็บไว้2 <laughs> นี่พุ่งกะทิกระแทกเข้าไปตาย วันนี้เกือบ500เลยอ่ะ <laughs> นี่ถ้าเป็นไม่โดนลด damage นี่โจมตี4นะครับ ไม่ตายอึดอยู่โอเค เฮ้ยบัตรนะครับ อุ้ยผมโดนไปด้วยติดพิษ <laughs> ชิบหายเลือดผมจะลดลงทุกๆ turn นะครับ แปลว่า ต้องรีบจัดการแล้วนะครับถ้าผมไม่รีบจัดการนี่เลือดผมจะลดแบบพรวดพลาดนะครับ1 2 3แล้วก็เก็บไป3นะครับ <laughs> ไป แหมเล่นอย่างนี้เหรอ เลือดลดลง3 turn เหรอเนี่ยแลกเลือดเหรอ <laughs> turn นี้ผมก็เกือบจะตายไหม ดูดิมันลดกี่เปอร์เซ็นต์ เอื้อลดเลือดอีก ลด damage เข้าไปอีก ลดจะจัดบาดโดนอีกแล้ว turn ที่2นะครับ ตามมันโจมตี3เก็บไว้1นะครับ ตายชัวร์โอเคเรียบร้อย <laughs> แล้วผมก็เลย love บัตรมาแล้วนะครับ <laughs> มันรักผมจะจัดเลยนะมันเลยให้ผมแลกเลือด มา ชนะแน่ๆ <laughs> โจมตีมันแองกิโลซอรัส ฟาดหางใส่มัน นี่ จบม้วนเดียวเรียบร้อย ทีนี้แหละมันจะให้เราใช้เทอร์ซอร์3ตัวเลยหรือเปล่า นี่แหละปัญหาใหญ่นะครับมันจะให้เราใช้เทอร์ซอร์3ตัวจริงๆด้วยชิบหายแล้วปลุกขึ้นมา1ตัวนะครับ เทอร์ซอร์ล้วนๆเลยชิบหายชิบหายจะจัดเลยนะครับผมสงสัยต้องชุบชีวิตตัวนี้นะครับ90 ฟาเลยนะ ไม่น่าสู้ได้เลย90 ฟาเลยนะโฟ้ย <laughs> เอาผมจะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน ไปโดน damage ทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง แล้วจะป้องกันได้ถึงไหนเนี่ย <laughs> เรื่องคือจะป้องกันได้ถึงไหนเนี่ยโอ้โหตาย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 ครับชุบตัวเนี้ย58สงสัยต้องชุบตัวนี้ดีฝ่ามั้ง58นะครับ ชุบตัวนี้ดีฝ่าโอเคผมจะเอาตัวนี้ไปตัวนี้ไปแล้วก็ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอา ต้องเพิ่มจัดๆเลยอะต้องเพิ่มไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้องลด damage ฝั่งนู้นนะครับ ลด damage ฝั่งนู้นโอ้ย ลดเยอะไป <laughs> เอาออกเอาออกกันเอาออกกันเอาลด damage ฝั่งนู้นไม่ใช่เดี๋ยวตัวแรกก่อนลด damage ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ เพิ่ม damage ฝั่งเรา แล้วก็ ลดเลือดฝั่งนู้นโอเคอย่างนี้ก็พอไหวอยู่ น่าจะได้แล้วนะครับอ่ะลุย <laughs> เฮ้ยตัวสุดท้ายมี skill ห้ามเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ จะเปลี่ยนทำไมอะเทอร์ซอ3ตัว <laughs> ลดแบงค์ให้หมดอะลดเข้าไป แล้วก็เพิ่มฝั่งเรา หนี แล้วก็ลดให้หมดโอ้ยมันก็ลดฝั่งเราด้วยโอ้โหเราลืมมอง skill มันเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่มเลือดฝั่งมันคืนด้วยอะโอ้คืนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอเค ผมก็จะทำการ ต้องป้องกันก่อนอยู่แล้วอะ ตัวนี้เอาไว้เก็บ stack นะครับ ศึกนี้ยืดเยื้อจะจัด <laughs> นี่เพลาโดดอน gen 2นะครับ ชิบหายแล้ว ถ้ามันเก็บไป2มันมี4นะครับ แต่ผมว่ามันป้องกัน ผมจะ ป้องกัน2โอเคอย่างนี้ก็พอคุยกันได้อยู่ มันมี3นะครับ พอคุยกันได้อยู่นะครับตะกี้ถ้ามันเก็บไว้หมดเลยมันมี4นะครับ นี่ไงทีนี้ละปัญหานะครับผมจะเก็บไว้3เลย ป้องกัน1เห็นไหมทีนี้มันมี4แล้วอะมี5ด้วยดิโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายจะจัด ไม่ล้มผมด้วยโอ้โหใจดีจะจัด ผมจะ เก็บไว้4แล้วกันป้องกัน3เอ้ยโจมตี3นะครับโอเคเข้า1ก็ยังดีนะครับ หนีเลือดลดแล้วโอเค อย่างนี้ล่ะมันมี7ผมว่ามันโจมตี7นะครับ โอ้ มันมี stack 2มันล้มผมไม่ได้มันคิดเอาไว้ไงมันก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ เงี่ยมตายโอ้โหนี่ถ้าไม่ตายมึงแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ตายมึงมองกิ๊กก๊อกมากเลยอ่ะโอ้โหเพลาโรดอน gen 2นะครับ แต่ว่าเราก็เล่นง่ายขึ้น1 2 3เรียบร้อยแล้วก็ป้องกัน1 2 3นะครับเก็บไว้2มาเลย <laughs> ฉันไม่ตายง่ายหรอก ตายไปซะ นี่ เจน2เจนเสงอะไร เฮ้ยหูตะกี้ ป้องกันแค่2ก็พอแล้วเปล่าโอ้โหพลังโจมตีมันแค่270เองนะครับ ไม่กล้าโจมไม่กล้าโจม <laughs> ผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับเก็บไว้4เลยนะครับแล้วก็นี่เล่นอย่างนี้พอโอเค มันพยายามจะเก็บ stack นะครับ มันมี4นะครับนี่มี6แล้วนะครับบอกแล้วมันพยายามจะเก็บ stack นะครับจะให้มันใช้ stack ไปก่อน โจมตี6เอื้อตาย <laughs> เพราะป้องกันยังไงก็ไม่อยู่อยู่แล้วนะครับถ้าเราไปป้องกันหมด stack เราก็หมดเลยนะครับป้องกัน4 stack หมดลดเลือดตัวนี้ไปก่อนโอ้โหลดให้หมดทีนี้แหละเล่นง่ายเลยครับ1 2อุ้ยแค่2ก็พอแล้วก็ป้องกัน1 2ดู damage ตัวนี้สิ300นะครับ เฮ้ยพอแล้วเก็บไว้4เลยนะครับ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นต้องให้เอาจริงนะครับ ตุ้มเรียบร้อยแค่ตีนเคลียร์เฉยๆนะครับ ตายห่าไปเลยทีเดียว เฮ้ย นายเลเวล27เลยเหรอ นายก็โหดใช้ได้อยู่เลยนะเนี่ย โอเคมันไม่โจมตีนะครับซึ่งเราจะปล่อยหมด max ไปเลยนะ <laughs> ส่งการ์ดของนายมา การ์ดเงินแต่ต้องสู้กันด้วยการ์ดทองนะครับ โจมตี ไม่นะนายก็รู้เราบินไม่เก่งต้องวิ่งมา <laughs> ต้องวิ่งอะถึงจะบินได้นะครับ เป็นไดโนเสาร์แม่งที่ต้องวิ่งก่อนนะครับถึงจะบินได้นะครับ จะได้การ์ดเงินสักใบโอ้โหลำบากยากเย็นจริงๆเลยนะครับได้นกแน่นอนนะครับ <laughs> แอโร่ไททันนะครับ โอเค โอ้ยนี่แหละดีใจตรงนี้สุดๆเลยนะครับ เห็นตรงนี้แล้วก็เศร้าใจนะครับซึ่งผมยังไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ <laughs> ยังไงผมว่าคลิปวิดีโอมันก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนวู้ฮู้ บ๊ายบาย see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่